Welcome to Big One Club เรเก้อีสาน เฮ้ เฮ้ ฮึบ ฮึบ เฮ้ เฮ้ เฮามันผู้บ่าวขาดง นุ่งสูงเหน็บกับบ็อกเซอร์ งานเมื่อใดต้องเจอเฮาอยู่หน้าฮ้าน แตกไปเป็นฝูงปานเผิ้ง ผู้เฒ่าเห็นแล้วต้องย้าน พวกเจ้าหน้าที่คุมงาน ต้องคุมกับบานย้อนเฮา เฮ้ เฮ้ Come on. เฮ้ เฮ้ ยกมือสำหรับเพลงขึ้น แต่เป็นมึนดินไง หน้าฮ้านลำโพงขวาซ้าย เป็นเขตเอาไว้แก๊งเฮา ไผสวดรถมาล้ำเขต มีสิทธิ์ได้เอาน้ำเปล่า ตีสิทธิ์ได้เกี่ยวผู้สาว รอแพงเหล้าขาวให้หมู่ <laughs> อย่ามาวนกับผู้สาวกูเด้อ แตกบ่ฮู้เมือ นักรบธงบ้านป่าขาเมา มาสู่เขา 30-40 คัน บ่ย้านไผ เฮาบู๊เฮาดัน ขาเมืองนั้นอย่าประมาทมวย งานแล้วจะขึ้นดัก เฮาจักมันทุกซอย จะสิคิดว่าต่อย นั่นเป็นแต่ซุมเจ้า อาวุธนั้นพอมี เสื่องไว้บ่พอเขา หันไปแต่ซุมเฮา เฮาสิประจันบาน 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 ให้เลือดหวานกันไปข้างหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮามันนักรบพง มาหลาย มื้อนี้บ่ย้านไผเลยพี่น้อง เฮ้ย ตามมา ตามมา ลำวงซ้าย ลำวงขวา ฮึ ฮึ นักรบธงบ้านป่าขาเมา มาสู่เขา 30-40 คัน บ่ย้านไผ เฮาบู๊เฮาดัน ขาเมืองนั้นอย่าประมาทมวย งานแล้วจะขึ้นดัก เฮาจักมันทุกซอย จะสิคิดว่าต่อย นั่นเป็นแต่ซุมเจ้า อาวุธนั้นพอมี เสื่องไว้บ่พอเขา หันไปแต่ซุมเฮา เฮาสิประจันบาน งานแล้วจะขึ้นดัก เฮาจักมันทุกซอย จะสิคิดว่าต่อย นั่นเป็นแต่ซุมเจ้า อาวุธนั้นพอมี เสื่องไว้บ่พอเขา หันไปแต่ซุมเฮา เฮาสิประจันบาน งานแล้วจะขึ้นดัก เฮาจักมันทุกซอย จะสิคิดว่าต่อย นั่นเป็นแต่ซุมเจ้า อาวุธนั้นพอมี เสื่องไว้บ่พอเขา หันไปแต่ซุมเฮา เฮาสิประจันบาน งานแล้วจะขึ้นดัก เฮาจักมันทุกซอย จะสิคิดว่าต่อย นั่นเป็นแต่ซุมเจ้า อาวุธนั้นพอมี เสื่องไว้บ่พอเขา หันไปแต่ซุมเฮา เฮาสิประจันบา น ให้เลือดหวานกันไปข้างหนึ่ง เฮามันนักรบธง เฮามันกองหนุนธง เฮามันนักรบธง เฮามันกองหนุนธง เฮ้ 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 เมือก่อนเด้อ เจ้ามาหลายโพด ซุมนักรบธงใหญ่
ขอของหน่อย พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย ช่วย พบศัตรูแล้ว อย่างตึงครับจารย์ ช่วยด้วย
Welcome to Big One Truck Reggae อีสาน เฮ้ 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 เฮามันผู้บ่าวขาดง นุ่งสูงเด็บทับบ็อกเซอร์ งานเมื่อใดต้องเจอเฮาอยู่หน้าฮ้าน แตกไปเป็นฝูงปานเผิ้ง ผู้เฒ่าเห็นแล้วต้องย้าน พวกเจ้าหน้าที่คุมงาน ตกกุมกบาลย้อนเฮา เฮ้ เฮ้ Come on. เฮ้ เฮ้ ยกมือสำหรับเพลงขึ้น แต่แตกเป็นมือดินง่าย หน้าฮ้านลำโพงฟ้าสาย เป็นเขตเอาไว้แก๊งเฮา ไผสวดรถมาล้ำเขต มีสิทธิ์ได้เอาน้ำเปล่า ตีสิทธิ์แทงเกี่ยวผู้สาว รอแพงเหล้าขาวให้หมู่ <laughs> อย่ามาวนกับผู้สาวกูเด้อ แตกบ่ฮู้เมือ นักรบธงบ้านป่าขาเมา มาสู่เขา 30-40 คัน บ่ย่านไผเฮาบู๊เฮาดัน ขาเมืองนั้นอย่าประมาทมวย งานแล้วจะขึ้นดัน เฮาจักมันทุกซอย จะสิขึ้นว่าต่อย นั่นเป็นแต่ซุมเจ้า อาวุธเฮาพอมี เสื่องไว้บ่พอเขา หันไปแต่ซุมเฮา เฮาสิประจันบาน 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 เลือดหวานกันไปข้างหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮามันนักรบธง มาหลาย มื้อนี้บ่ย้านไผเลยพี่น้อง เฮ้ย ตามมา ตามมา ลำวงซ้าย ลำวงขวา ฮึ ฮึ นักรบธงบ้านป่าขาเมา มาสู่เขา 30-40 คัน บ่ย้านไผเฮาบู๊เฮาดัน ขาเมืองนั้นอย่าประมาทมวย งานแล้วจะขึ้นดัน เฮาจักมันทุกซอย จะสิขึ้นว่าต่อย นั่นเป็นแต่ซุมเจ้า อาวุธเฮาพอมี เสื่องไว้บ่พอเขา หันไปแต่ซุมเฮา เฮาสิประจันบาน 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 เลือดหวานกันไปข้างหนึ่ง เฮามันนักรบธง เฮามันกองหนุนธง เฮามันนักรบธง เฮามันกองหนุนธง เฮ้ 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 เมือก่อนเด้อ เจ้ามาหลายโพด ซุมนักรบธงใหญ่
กำลังไป จัดเต็มเลยเพื่อน
Double kill.
เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว ขอของหน่อย
Triple kill.